พูดถึงเรื่องชงในรูปดวงอีกเรื่องหนึ่งก็คือ การชงมีทั้งปีจรมีทั้งเดือนจรมีทั้งวันจร มีทั้งเวลาจร ชงกับอะไรชงกับปีเกิดเราเดือนเกิดเรา วันเกิดเราและเวลาเกิดเรานะครับ ยังมีอีกแบบหนึ่งก็คือการจรเข้ามาที่ยาวนานคือ10ปี10ปีเนี่ยก็คือ โดนลักษณะแบบนี้ชงตัวนี้ยาวนานตั้ง10ปี ที่เข้าเรื่องนี้เพราะอะไร เมื่อไม่กี่วันมาเนี้ย ผมเพิ่งเห็น Facebook มันฟีดมา เพื่อนเก่าสมัยเป็นนักเรียนตั้งแต่ผมยังอายุไม่20นะครับเขาก็โพสต์ขึ้นไปว่าขอให้ไป สู่สุคติไปเป็นอะไรบนสวรรค์อะไรเนี่ยผมก็อ้าวใครเสียชีวิตพอส่องดูอ้าว เพื่อนผมอีกคนหนึ่งเขาเสีย นะครับดังนั้นเราก็ดูจาก ชาตะมรณะเพื่อดูวันเกิดเอ้ยวันเกิดไม่ตรงนี่ใช่ไหม พอมาดูการโพสต์อ๋อพอนึกได้แล้วเพื่อนคนนี้ ปีเกิดปีเดียวกับคนนี้แล้วเขาแจ้งเกิดช้าตอนเป็นนักเรียนคุยกันอยู่ว่าที่บ้านแจ้งเกิดช้าไปปี2ปี ดังนั้นวันเกิดจึงเป็นวันนี้ก็เลยตั้งดวงดู ปรากฏว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับ ถูกวัยจรที่ยาวนานตั้ง10ปีเนี่ยมา เทียงขัดตี่ชงแปลว่าฟ้าก็มาถูกพิฆาตดินก็มาถูกชงหายไปตำแหน่งวันเกิด หลายคนนึกว่าชงแต่ปีเกิดแล้วกลัว อย่ากลัว คุณต้องกลัว คุณต้องกลัวชง วันเกิดนะเพราะวันเกิดมันคือตัวเรา เกิดเรื่องรุนแรงเลยนะครับอันนี้ชงทั้งฟ้าทั้งดินยาวนานมาแล้วหลายปีซึ่งอ๋อพอมันนึกได้วันเกิดถ้าอันนี้นะ มาลำดับเหตุการณ์ดูอ๋อถ้าเขาเกิดวันนี้ซึ่งไม่ได้ตรงกับ ป้ายที่โชว์อยู่ที่งานศพเนี่ย แปลว่าเพื่อนคนนี้เพื่อนเก่าของผมคนนี้เนี่ยเขาเกิดเรื่องในชีวิต มาแล้วหลายปี เกิดเรื่องมาแล้วหลายปีแล้วเสียชีวิตแล้วแล้วถ้ายังไม่เสียชีวิต ยังเกิดเรื่องต่ออีกหลายปีนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านสนใจวิชาโหราศาสตร์จีนฮวงจุ้ยดวงจีนมันเป็นของคู่กันท่านจะเล่นขาเดียวไม่ได้ท่านจะเล่นแต่ฮวงจุ้ยไม่ได้ท่านจะเล่นแต่ดวงจีนอย่างเดียวไม่ได้อันนั้น ถ้าเอา ดวงจีนอย่างเดียวก็เหมือนหมอดูใต้ต้นมะขามนะครับคือดูดวงอย่างเดียวบอกไปพ่อยๆจบแล้วก็คือจบฮวงจุ้ยมันเป็นวิชาต่อยอดที่เอามาใช้ปรับดวง นะครับเอามาใช้ปรับดวงกันแล้วก็ สมัยโบราณเนี่ยเขามีการ โต้เถียงกันอยู่แล้วว่าใช้ปรับดวงได้จริงหรือไม่แล้ว เดิมพันกันแบบต้องออกจากวงการเลยนะ เดิมพันกันแบบมึงไม่ต้องเข้ามาเป็นนักโหราศาสตร์ นักพยากรณ์อะไรอีกเลยนะสมัยก่อนเขาเดิมพันกันอย่างนั้นคือ คือต้องหมดอาชีพกันไปข้างหนึ่งนะครับทีนี้มัน หลายหลายคนเนี่ยไม่รู้ว่านอกจากใช้ฮวงจุ้ยแล้วต้องปรับดวงอ่านดวงก่อนนะครับ อย่างเราทำงานเนี่ยเราจะต้องอ่านดวงก่อนแล้วค่อยปรับดวงนะครับดังนั้นอย่างเคสเนี่ยถ้าไม่เสียชีวิตยังลำบากอีกหลายปีแต่ถ้าใช้ คนที่รู้วิธี ทำอย่างถูกวิธีอันนี้แก้ได้ นะครับสวัสดีครับ